สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพลงแฟนบอลครับ ตอนนี้5 โมง 20 นาทีครับ อากาศดีมากเลยครับ ลมบอยๆ ครับ ซึ่ง ไม่มีทีท่าว่าจะมีฝนเลยนะครับ กานต์ชัยสักครู่ถึงจะอาบน้ำนะครับ ตอนนี้ยังไม่อาบเลยนะครับ วัด
จ้าปะ
กินข้าวไป
ยังครับเขากระตือน
เออเออเออพักผ่อน หัวเอ้ย น่ารักเนาะ พี่ยาว
น่ารักปะ
พี่ยาวลบมา
มักได้เลย
เกหน่อยอีขาวๆหน่อยๆไหม ไปนั่งจีบเขาไหม คอยมักเขาเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าคอยมักเขาเพิ่นว่า
ไอ้ มาเกต
ไอ้มันซื้อหยังเกาะที่มันได้ไปกอบดีๆนะอีหน่อยๆขาวๆน่ะแหม
โอ้อีโนด
บ่แม่นอีโนอีกอีหนึง
อีโนดบ่อีโนดบ่ผู้ใดวะ พีดบ่
อีกอีหนึงที่มันหน่อยๆขาวๆแหมผมยาวๆผมยาวผีไหม
ผมยาวพี่
เออ
เป็นเกย์
เออเป็นกระเทยผมยาวเนี่ย
ยาวผู้ใดวะเดี๋ยว
ไอ้ยาวมักเขาเพิ่นว่า
ไอ้ยาวมาเขาไปนั่งจีบเขา
เออ
โอ้ยตายแล้ว
เอ้า เฮ้ย มึงหล่อเกินไปแล้ว ไอ้ศาสตร์
รองเท้าพ่อไม่กล้าเอามาใส่กลัวมันขาด
เดี๋ยวพ่อซื้อให้ใหม่คู่ละ5,000
เอามา เอามาทำ
โห สุดยอดเลยวันนี้ครับ สุดยอดเลย
เดี๋ยวไปเอาเสื้อ เดี๋ยวย่างไป
โอ้โทรหาไผอ่ะ บอกดาราแล้วก็สิแมวล่าแล้ว ตอนนี้ วันนี้จวดจาดฟาดบึ้มครับ โจทย์คนได้เป็นหมื่น
เป็นหมื่นเลยวันนี้เอา
ป๋าวันนี้โจทย์คนได้เป็นหมื่น
กระมือมือมันยุดก่อน
พรุ่งนี้20,000พรุ่งนี้อยู่ตรงไหนสำโรงนี่
อยู่เก่าห้องแม่ปั๊มพ่อแม่
มองได้คือ
มองไปที่อุ้งอิงแก่งเกิดมือแรงนี่ที่
อ๋อ
มากทม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ
ที่อุ้งอิงแก่งเกิดแสง
สำโรง
จ้า ตรงนั้นละปั๊มพ่อเก่า
อลิสมาหรือยัง ทุ่มกว่าๆแล้วก็เริ่มทำการแสดงแล้วนะครับพี่น้องครับ เด็กตาดำๆกอดพุทธม.3จบกศน ภาพจำหน้าหลวงพ่อ รับน้องที่ยังลำบาก โอ้ ขึ้นท่งแล้วครับพี่น้อง สิทธิ์มาทำงานบ่สิทธิ์น่ะ เกี้ยง สิทธิ์มาทำงานบ่ คือจังยางจังสิแหม ขามันลอยเลยค่ะมันเหยียบดีๆ เจ้าน้อยก็ไปอีกแหม เจ้าน้อยก็ไปอีก
เราห่อผ้าไปทิมไว้พ่อ
ฮะ
เราห่อผ้าไปทิมไว้
เก็บบักม่วงมาใส่ข้าวม่วงว่าจะเอาไปให้แม่เฒ่าพะนะ ที่ไปอีกเด้ ขาลอยมาแหละมืออื่นมือแรง งัวเอ้ย ขาระวังนะเหยียบรถด้วยนะซิด <laughs> โอ้ โอ้วันนี้เสื้อมาแล้ว อุ้ยลม เอา คือไปเห็นคู่เอเหรอ
พ่อไปหาเบิ้งพ่อ
บ่แม่น คู่เอเฮานี่แหม
เอเอเข่า
คู่เอบ่แม่นคู่เอเด้คู่เอ คู่เออ้วนเฮานี่แหม
เออ้วนไปเบิ้งพ่อ
อ๋อดูไส
เอเข่าไปเบิ้งแม่
โอ้
ก็ถือก็ถืออยู่ไหมอีอ้วนไปเบิ้งพ่อ
อุ้ย แดกอีกแล้วอีงัวนี่ มาอย่างนั้นก็เฮ็ดแต่กินแต่กิน อุ้ยน่ากิน กินบ่กับข้าวเอามาหั่น กินแม่คือบ่กิน กินโลด มันสิบูดข้อยบ่หิวแหม
ข้าวเจ้ามากินไหมพอลาบปลาดุก
ฮะ เออมันสิบูดกินโลด
เจ้าว่ากินบ่
อืมบ่ทันหิว
ก๋วยเตี๋ยวที่โน่นเหรอที่
มันบ่อยากแหม เพราะว่ากินบางอันสวยๆนี่มีหยังแหน่อยู่หั้น
มีปลาดุกผัดปลาดุกกับอ่อม
ให้บักกินกินโลด แล้วแต่กินเลย ทอดกระดูกหมูหมดแล้วบ่ จักหน่อยสิมาปัดเด้อคันเอา อันนั้นกินโลดเด้อมันสิบูด อัน ใจล่องลอย เจ๊แมว เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
เจอกันแล้ว
อ้าวป๋าสวัสดีครับ
พระเอกกานต์ชัย
สุดยอดเลยป๋าอำนาจ
พระเอกใจ
ผู้บริหารใหญ่นะครับ เออ มาโก้โอ้ อาบแล้วเหรอ
ใช่อันนี้ไปแล้วพี่ จ้ะ
ไปนอนไสมา
ในอาคาร
กินไปนอนรีสอร์ทดีดี
โอ้ยหนูนอนแต่อาคารพอ
บ่เชื่อมันอยากบ่เชื่อดอกยกฮะ เอะอะไปรีสอร์ทเอะอะไปรีสอร์ท
โอ้ย ล้างกล่องพอแล้วพอคนค่ะ
บ่ได้หัวนี่คือเรื่องจริง มึงคือกันเลยแต้ม
บอหนูนอนอยู่นี่
อย่ามาตีแถลงเว้า
เอาอีหลีหนูนอนอยู่นี่
เมื่อก่อนเด้
นอน
รีสอร์ทแม่นบ่
บอ
เมื่อก่อนพุ่นเด้
บอ นอนหนางานอย่างเดียว นอนหนางานอย่างเดียว
สู้เจเอมี่แล้วบ่ได้สู้มาดามเอมี่บ่ได้
ก็คู่มืออยู่แล้วของแท้
นอนคุยอยู่แล้ว สุดยอดมากเลย อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม